นะ
โคตรร้อนเลยพี่
เออ
ร้อนร้อนมากครับ
เดี๋ยวนะพี่อ่านคอมเมนต์ก่อน
ถ่ายละครกันช่วงแบบ
หนุ่มเหนือหล่อจัง ไหนๆหนุ่มเหนือแล้วเราแบบทักไทย เป็นลำปางกับพะเยาหน่อยดิภาษามัน
โอ้โห
สวัสดีครับ
เหมือนกันหรือเปล่า
เฮ้ยที่บ้านน้ำท่วมปะ
เออมีใช่ใช่มีบางส่วน
ลำปางท่วมเลยเหรอ
ท่วมอ่ะคือเอาจริงๆทั่วภาคเหนือเลยอ่ะ
โอ้ บ้านปีนักขนาดนี้
อืม
แถวเจียงไฮ้แถวพะเยานักขนาดแต่บ้านปีมาท่วมนะใช่ รอบๆบ้านปีท่วมหมดเลย
บ้านผมบ่ค่อยครับบ้านผมอยู่ในเมืองก็ สูงน้อยหนึ่งครับ
สูงมากวะ
น้อยน้อยหนึ่งสูงน้อยหนึ่งครับ
สูงหน่อยหนึ่ง
สูงมาน้อยหนึ่งครับ
เต้าหัว
เออ <laughs> โหเต้าหัวหมายถึง
หัว
หมายถึงน้ำเหรอ
ไม่ใช่หัวเข่า เต้าหัว
ภาษาเหนือภาษาเหนือที่แบบว่าเวลาแบบว่าคุยกันที่ตอนนี้มันคิดแต่มันมีคำว่าอะไรมั้ง
ไม่รู้เลยอ่ะไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้ใช่ไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ
อ่ะแล้วสมัยตอนที่เราแบบยัง อยู่ที่นั่นเนี่ยมันมีคำไหนที่แบบเฮ้ยมันคำพูดติดปากมึง
จะอู้จะอี้จะ
ของผมเป็นนี้เอาแป๊ะเอาแป๊ะ
เอาแปลว่าอะไร
เอาแป๊ะแล้วแบบสู้อ่ะชนะ
แต่สำเนียงของไมกี้อ่ะเป็นสำเนียงเดียวกับบ้านผม
เออ
พูดกับของผมเนี่ยพี่วุฒิละปูนอะไรเงี้ย
กัน
เออ
อ๋อแล้วก็จะ
คนละสำเนียงเลย
ใช่
ลำพูนนิยตาตอนย้อนเนี่ยได้ช้าไหม
ไม่ใช่ผมว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
โทนอ่ะคนละแบบ
ยองปะ
เออใช่ใช่
คือยังไงอ่ะ
แต่
feel แบบ
ไม่รู้ว่าผมก็พูดไม่เป็นอ่ะ
จะมีถิ่นเขาอ่ะจะมีคำบางคำที่ไม่เหมือนกันเลยแต่อย่างเชียงใหม่ก็จะช้าไปเลย
อืม
แต่ ภาคเหนือ มันจะมันสำเนียงมันจะอยู่แล้วแต่หมู่กลุ่มหมู่บ้านไปมันจะแบบจริงๆมันจะคล้ายกัน
อืม
เออ
หมดแต่เขาจะแบบว่ากระจายกันอยู่สำเนียงไหนมันจะอยู่กันแบบหมู่บ้านนั้นที่แบบคล้ายๆกัน
จริงๆแค่ต่างอำเภอกัน ก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
ใช่ ใช่ฮะ
อยู่กัน
แต่ตอนนี้ครัวบ้านก้าวนี่น้ำลดแล้ว
น้ำเลอะ
แต่ก่อนทำครัวไม่ได้เลย
ครัว ครัวบ้านไอ้ น้ำท่วม <laughs> แม่ไปซื้อตีติดติดติดแม่น้ำไว้แล้วแป่งครัวยืนลงไป
ตอน อ๋อ มด
ล่าสุดน้ำท่วมครัวหาย
มดลึง มดลึง
ยากับเข้ามาได้
โอ้โห
ปวดหัวขนาด
เดี๋ยวนั่นแหละแต่ว่าฝากถึงแบบว่า
แต่
ทุกๆคนด้วย
พีพีสมน้ำหน้าปีนะ
เอ้า
ครัวบ้านปีหายส่งก่อน
อ๋อ แต่
อูเล่นอูเล่นมาแล้ว
สไตล์เขาสไตล์
อ่า
แต่ก็ส่งกำลังใจถึงทุกคนนะครับผมที่ประสบ อุทกภัยขอให้แบบว่าไม่เสียหายมากนะครับ
ฮะ ครับผม
แล้วไหนมา